สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ ซัมซุง กาแลคซี่ เจ2พาร์ม นะครับ เจ2พาร์ม แรม 1.5 กิกนะครับ รอม 8 กิกนะครับ เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติ มาดูสภาพกันนะครับ นี่ครับ สภาพก็เครื่องบอดี้ไม่แตกไม่หักนะครับ บอดี้สวยๆ เครื่องนี้เป็นเครื่องใช้เองนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้เอง ก็จะมีเคสมาให้ด้วย นี่ครับ โทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้า YouTube ให้ดูนะครับ โอเค นี่ครับ เสียงก็ไม่แตกไม่หักนะครับ เสียงชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสการโทรให้ชมนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการเติม
นี่ครับ ก็โทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ เครื่องคือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมเล็กๆได้นะครับ พวกนี้ ทวนสเปคกันใหม่นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ซัมซุง กาแลคซี่ เจ2พาร์ม แรม 1.5 กิก รอมขนาด 8 กิกนะครับ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ มีแต่ตัวเครื่องให้นะครับ จอก็สวยๆนะครับ จอสวยๆเลย โอเคนะครับผม